เอาไปดูค่ะ ชาวสวนชาวไร่ที่ทำผลไม้ทำผักหรือว่าทำอะไรอยู่นะคะ
อา ครับ เออๆ
คิดยังไงทำยังไงให้มันมีรายได้เสริมจากการปลูกพืชได้ด้วยค่ะต้องชื่นชม
อ้าวครับ เออๆ ทำอะไรครับบ้างอะ
ปลูกพืชได้แล้ว
อืมครับ
ก็ยังมีปีอีก4-5 หมื่นเอามาจากอะไรมาดูกันค่ะ
อา
อันนี้เป็นสวนยางปกติแล้วก็ได้แต่ราคายางช่วงนี้ราคายางก็ไม่ดีคุณสุวิทย์
เออครับ อา
พี่ปิยนาถโสลิกี้เกษตรกรตัวอย่างจากตำบลควนกาหล
อืมครับ กาหลงนะอา
ง อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลค่ะ
เออ
เลยคิดใหม่ทำใหม่นี่ปลูกแซมไปก่อนตอนนี้ราคายางไม่ดีใช่ไหมเจอสละอินโดเลยจ้านี่สละอินโดค่ะ
ครับ อา เออครับ
ลูกใหญ่มากแล้วปลูกมาเนี่ยมันง่ายมันทนแล้งมันดีกว่าปลูกสละพันธุ์อื่นพี่เขาว่าอย่างนั้นนะแล้วผลผลิตมันดกค่ะออกทุกวันแต่ละวันแต่ละวันมีรายได้อย่างน้อยวันละ 1,500เนี่ยค่ะโอ้เก็บสละวันละ
เออๆ อืม อา ครับ
1,500 1,500แล้วเก็บสละเนี่ยนะคะไม่ต้องไปสอยไม่ต้องไปแหงนไม่ต้องไปปีนค่ะใช้ก้มเก็บแบบนี้เลยเพราะว่ามันเตี้ยค่ะและถามว่าการเก็บสละในแต่ละวันแต่ละวันนั้น
เออๆครับ อืมๆ
มันได้อะไรบ้างพี่เขาก็บอกว่านี่แหละมีคนมารับซื้อบ้างเอาไปขายบ้างถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ที่สำคัญรายได้เฉพาะสละอย่างเดียวก็คงจะไม่พอค่ะอยากรวยมากขึ้นกว่านี้เลยมาคิดกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงเวลาสละออกดอกเนี่ยมันก็จะต้องมีการผสมเกสรอย่างกระนั้นเลยเราเลี้ยงผึ้งดีกว่า
เออ เออครับ ไหน อ๋อโอ้เหรอครับอ๋อ
ดีเลยค่ะสละมีอยู่8ไร่ 800ต้นปลูกมา8ปีแล้วเขาเช่าเลข 8นะคะเลยสนใจว่าอยากได้รายได้เพิ่มอีกปีแล้วประมาณสัก 4-5 หมื่น
อาๆ อา อื ม
เลี้ยงผึ้งค่ะผึ้งเนี่ยมีประมาณสัก100รังโอ้โหคือ100รังเนี่ยก็เอาน้ำหวานรีดน้ำหวานแล้วก็
อา อื
แถมผึ้งแต่ละตัวก็ยังช่วยพี่เขาผสมเกสรได้ด้วย
มครับ เออๆๆ
สละเลยดกค่ะอันนี้ไม่เลี้ยงไม่ได้นะคะพี่เขาบอกว่าเป็นเคล็ดลับเลยถ้าอยากให้พืชมีผลผลิตดีๆต้องมีตัวช่วย
อา ต้องเลี้ยงผึ้งอ้าวก็ผสมเกสรไงครับอา
นี่ ค่ะ รังผึ้งแบบนี้นะคะเอาเป็นไม้ๆเนี่ยมาต่อกันไว้แล้วก็ให้มันอยู่ไปตามมีตามเกิดไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวไปเปิดดู
อื มครับ เออ
แล้วก็รีดน้ำหวานรีดน้ำหวานแล้วเป็นน้ำผึ้งแท้ขวดละ 500อะค่ะคุณสุวิทย์
อ้าว อืมครับโอ้แน่นอนๆผึ้งแท้ครับ
โอ้โห เก็บได้แต่ละปีแต่ละปีนี่เยอะค่ะเอาเป็นว่าเดือนหนึ่งปีหนึ่งได้ประมาณสัก100ขวด
เออ อา ครับ เออ
100ขวดขวดละ500มี 50,000 ค่ะคุณสุวิทย์โอ้โหก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมไปอีกทางแล้วเพื่องานก็ช่วยในการผสมเกสรวิธีคิดแบบนี้ฉลาดมากนะคะ
อื มครับเออ อา เออครับ
ถามว่าพี่นั้นได้ข้อมูลหรือว่าได้ความรู้แบบนี้แต่ไหนมาก็บอกว่านี่ก็ต้องขอบคุณนักวิชาการค่ะท่านมาช่วยส่งเสริมเป็นเกษตรกรชำนาญงานสำนักงานเกษตรที่ควนกาหลงคุณจุฑามาศมาเป็นพี่เลี้ยงค่ะช่วยแนะนำในการปลูกพืชช่วยแนะนำในการผสมเกสรและหารายได้เสริมแบบนี้นะคะทำให้สละนั้นมีผลดกรสชาติดีทำให้เกษตรกรมีรายได้เสริมและก็ได้น้ำผึ้งแท้เอามาไว้ใช้และเอาไว้ขายด้วยค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะสำหรับการเลือกพันธุ์พืชการเลือกพืชชนิดต่างๆแล้วก็นำมาสู่รายได้ที่มันมากกว่าการขายผลผลิต
อา อืมๆอา ครับ อา ครับ เออๆ โอ้ อา เออครับ เอ อใช่ครับที่น่าสนใจคือว่าหลักวิชาการต้องมานะครับระวังนะครับน้ำผึ้งนี่แท้ๆก็โอเคแล้วถ้ามั่นใจซื้อเลย500 100แต่ถ้าสมมติว่าแปะแซ180นะครับเต็มไปหมดแล้วนะคุณเดชาต้องระวังนะครับต้องพิสูจน์ก่อนนะ
ค่ะแพงด้วย อืม
ด้วยความปรารถนาดีนะครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลายรวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่าย3 โมง